โอ้ ดอกไม้อันแสนสวยงาม เอ้ยเด้เอ๊ะ หายไปในอันหนึ่ง อืม วันที่แสนสดใสคนจังไรมาพบกัน
โอ้ดอกไม้แจ๋วมากเลยอะนะ
ไอ้แดง มึง
เย่ไปตกปลาตกปลาหาปลามากินดีกว่าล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 าท้องฟ้าแจ่มใสมีเมฆด้วย
มอง อย่างใจเย็น
มองไม่ค่อย
รอมันไป
ยังไงอะนะเออวันนี้วอพิกเซลวันนี้เราตกต้องตกไกลไม่ได้เอาตกพลาดอะตกพลาดไม่ได้ฮะเออเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้วไม่ได้อีกแล้วโอ้ไม่ได้
อืม วิ่งด้วยความสูงร้อยเมตรแปดวิ เอามาเนี่ย บังอาจ อืม ไม่รู้หาเองขโมยของชาวบ้านชาวช่องมันไม่ดีนะเออ วางไว้ที่เดิม แล้วเราก็ไปดูโซล่าโอยดีกว่านะ เออ
หาลาหาลาวิ่งกลับมาตกได้แต่ไข่ของไก่และรองเท้า iron และ diamond หลายๆอย่างขาลาลาเฮ้ย อะ ดอกไม้ตรูหายไปไหน ไอ้น้ำงวนน้ำงวน เอาเนี่ยบังอาจขโมยดอกไม้ข้าต้องเจอฟัดโลด้าซะหน่อยแล้ว บ้านเจ้าจะไม่เหลือแน่นอน
อืมเปิดหาของหาแผ่นหาทีวี
อ่าฮะ
กูเก็บทีวีไว้ไหนวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าระหว่างที่มันดูทีวี เราก็จะฟัดโลด้าบ้านมันแต่เราไม่มีพลังปาขนาดนั้น เราก็เลยต้องเผาสักหน่อยกาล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 าเผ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 าบ้าน ลาลาอ่าสบายใจเถอะ
เฮ้ยไฟไหม้โอ้ย แจ้งหนึ่งเก้า เอ้ย หนึ่งเก้าเก้า เออ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย แผล แผล แผลเปื่อยน้ำร้อนเลือก แผลพุพองเป็นหนองครีมโทน้ำ โอ้ย อือหือ แม่ง เหลือให้กูแค่เนี้ย เฮ้ย มันต้องมีการเอาขึ้น เออ เปิดประตู ปิดประตู เอ๊ะ ทางออกมีเยอะแยะทำไมกูไม่ออก กูออกประตูทำไม อืม ร้อยเมตรแปดวิ
อืมอ่าวันนี้ฝนตก
นั่นไง นั่นไงมันมองหน้าต่าง
มันช่าง ครึ้มยิ่งนัก
เพราะฉะนั้นก็
น่าเบื่อ น่าเบื่อจังเลยฝนตก
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
นั่นมันสวิตช์
ว่าไงจ้าสุดหล่อเซ็กซี่ไหม
อืม อย่างน้อยก็เหลือบันไดกับ pickaxe
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้าวกระจกแตก ตายละกู มันจะรู้เรื่องไหมเออช่างมันเถอะทำต่อไป วาง กูเรียนมาน้อยแต่กูก็ทำเป็น อืม ขุดหลังคาแล้วเราก็วางลาวาลงไป จำไว้นะครับเด็กนี่เป็นวิธีการแกล้งเพื่อนที่ดีนะครับ โดยที่เพื่อนของคุณต้องโอแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เอองง เงื่อนนอนแฮะอ่า เอาดอกไม้ยัดรุ่นมานอนกอดด้วยดีกว่า ขอละลาขอละลาถึงเวลานอนแล้วปิดไฟอ่า ละกรอบเฟ่กรอบเฟ่อ๋อแสงสว่างจัง นี่มันเช้าแล้วเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เช้านี่มันลาวาไม่เฮือเฮือเฮือทำเสียงรอเฮือเฮือโดนไฟลวกเฮือไม่นะไม่ไม่นะไม่เฮือเฮือเอาว่าเออ
เยดโดในที่สุดมันก็ตาย แล้วก็ ถึงเวลาแล้วที่ข้าจะได้ ดอกไม้คืน
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากวินเทคบีฟ ให้เสียงภาษาไทยโดย เจี๊ยบ สตูดิโอ